Should be in and out in thirty minutes.
Welcome to the Romulus.
What the hell is this?
I don't know.
สวัสดีครับ พบกับช่อง front Gay ray Channel วันนี้นะครับฟอนก็เพิ่งกลับมาจากไปดูคอน BLACKPINK นะครับ ที่ว่าเป็น BLACKPINK Born Pink in Cinema นะครับ ซึ่งฟอนก็กลับมาแล้วเพิ่งมาถึงบ้านนะครับ แล้วฟอนก็จะมาแกะให้ดูว่า เราเรียกว่าจุ่มเขาจะเป็นแบบนี้นะเฮ้ยมันมีรอยแกะนะแต่ฟอนยังไม่ได้แกะนะฟอนยังไม่รู้นะฟอนได้ใคร เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ เขาให้มันเป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นแข็งๆ นี่ แล้วอันนี้ก็จะเป็นโปสการ์ดเหรอ นี่เป็นแบบนี้ ตอนแรกอะที่ฟอนอ่านรอบแรกฟอนอ่านคิดว่าโปสเตอร์นะ โปสเตอร์ใหญ่ๆ ที่มาแปะแบบฝาแต่ แต่ก็น่าจะมีแล้วแหละ นี่ ก็จะมีอันนี้หนึ่งใบนะครับ กับ อันนี้สุ่ม ซึ่งฟอนอะก็คือขอแค่อยากได้น้องลิซ่า แต่ถ้าได้คนอื่นก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีคนจะแลกก็โอเค ก็ทักมา เราจะมาลุ้นกันเลย นี่ก็คือแกะกล่องสุ่มชนิดหนึ่ง ลุ้นน่ะ แล้วคือสี่คนให้แค่คนคนละอันใช่ไหม หมายถึงว่า มี member สี่คนอย่างเงี้ย น่าจะให้แบบว่า น่าจะให้ครบไปเลยเนาะเฮ้ยลุ้นน่ะลุ้นด้วยกันตึ๊บได้เจนนี่ได้เป็นน้องเจนนี่นะ ไม่ได้น้องลิซ่า ดวงไม่เคยได้น้องลิซ่าอยู่แล้วดี ถ้าใครอยากได้เจนนี่นะครับ ก็แล้วแล้วได้ของการ์ดของน้องลิซ่านะครับ ก็เอาสามารถทักมาแลกได้นะครับ แต่ว่าฟอนเห็นขายใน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 เอกอะประมาณว่า มันไม่ใช่รูปเนี้ย มันไม่ใช่รูปเนี้ย รูปเจนนี่ก็ไม่ใช่รูปนี้ แสดงว่าเขาไปทำมาเองเหรอ แบบว่าไปทำมาเองอะโดยที่ไม่ใช่เป็นของแบบ ไม่ได้ของเป็นไม่ได้เป็นของ วาย จี เองอะ เพราะอันนี้มันเป็นของ วาย จี เพราะว่าในอันนี้ในการ์ดอะข้างล่างการ์ดจะเขียนเลยว่าแบบ วาย จี ก็แค่นี้แหละ ไปให้กำลังใจสาวๆมา ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฟอนด้วยนะคะ บ๊ายบาย